อ่าสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้บ่าวตึงจะพามาเบิ่งงัวทองครับ งัวอยู่บ้านเราหน่อยเนาะครับเนาะ อำเภอหยังครับ อำเภอลืออำนาจครับพี่น้องครับ ท้ายสูงประมาณร้อยยี่สิบครับตัวนี้ทองนะครับเด้อประกันทองครับ สมกับพอไว้แสดหนึ่งหนึ่งหกครับ ทองในเจ็ดเดือนครับพี่น้องครับ งัวลูกสอง ลูกสามในทองครับพี่น้องครับ
บ่แม่นลูกลูกสองในท้อง
สองบ่
เออในหกได้แรกหมดต้นได้
โอ้ลูกสองครับพี่น้องครับเพิ่นว่าลูกสองครับนี่ครับเจ้าของเพิ่นครับ ลูกสองนะพ่อเนาะ
สอง
ลูกสองในท้องครับ คุณพ่อเพิ่นเปิดไว้ครับ สามหมื่นหาครับพี่น้องครับสามหมื่นหาต่อรองในอีกครับพี่น้องครับ ท้องเจ็ดเดือนครับครับไว้แสนหนึ่งหนึ่งหก
นี่เป็นในแม่
ลูกลูกสองในท้องครับ
เดือนได้
แม่นมสีเต่าเด้อครับเด้อสามหมื่นหาเท่านั้นครับพี่น้องครับ ใครสนใจครับ อ่าประกันขาให้ครับทกถอนสิบห้ามือครับ เป็นงัวเล่พามาครับนี่ครับเบิ่งครับเชื่องๆครับ
ไม่มอเนาะมันกระต่างกันนี้
สามหมื่นหาครับพี่น้องครับท้องเจ็ดเดือนครับ
ข่อยเอาน้ำใส่
สมกับพอไว้แซดหนึ่งหนึ่งหกครับพี่น้องครับ ขี่แล้วจังหน่อยครับกินยาครับ
หญ้าอ่อน
ยาบ่อึดครับยาครับ
หญ้าอ่อน
ใครสนใจอันนั้นเป็นคาบน้ำครับคาบน้ำครับวิดน้ำใส่บางหันครับ สามหมื่นหาครับงัวทองเจ็ดเดือนครับ พี่น้องท่านใดสนใจครับจะไปเลี้ยงซอยเพิ่นครับ คุณพ่อเพิ่นมีงัวหลายโตครับ เพิ่นเมื่อยเกี่ยวหญ้าครับเพิ่นอยากเอาออกตัวนี้ครับ งัวทองครับพี่น้องครับ คุณครับพ่อใหญ่ครับงัวทองครับ สามหมื่นหาเนาะพ่อเนาะต่อรองได้เนาะ เดี๋ยวยังโทรมาหาคุณพ่อเพิ่นได้ครับ เดี๋ยวใส่เบอร์โทรไว้ให้ครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกเพิ่นครับลูกเพิ่นก็สิเปิดทึกกันครับตัวนี้ครับเดี๋ยวบ่าวตึงพาไปเบิ่งครับ เบิ่งแม่เพิ่นก่อนครับ นมสีเต่าอยู่ครับงัวลูกสองในท้องครับ ไปไปไป หูได้ครับพี่น้องครับหูอยู่ครับ ประกันท้องให้ครับ สามหมื่นหาครับงวดตัวแรกครับ ลูกสองในท้องครับ ถ่ายสูงร้อยยี่สิบครับได้ครับประมาณนี้ครับ มาเบิ่งงวดตัวที่สองครับเป็นเป็นลูกเพิ่นครับ นี่ครับ โอ้งวดกัดครับพี่น้องครับ
นี่งัวแรกลูกแรก
หัวลุ้นอย่างดีครับ ว่ามีเขาครับตัวนี้ครับ เหมาะสำหรับผู้เสียไปคุ้นครับ อายุจักปีครับตัวนี้ครับ
ปีหนึ่ง หนึ่งปี
ปีต้นๆเนาะครับเนาะ หนึ่งปีหนึ่งเดือนครับดำเป็นดำครับตัวนี้ครับเพศผู้นะครับเด้อสายขุนครับสายขุนครับ พ่อเปิดไว้เท่าไหร่พ่อ สองหมื่นหาครับพี่น้องครับโอ้ยครับเป็นตะขุนครับสองหมื่นหาครับ หลังตรงเลยครับตัวนี้ครับเนื้อหนังดีครับตัวนี้ครับสองหมื่นหาครับเพศผู้ครับ สำหรับสายขุนครับพี่น้องครับ อ้วนนี่ครับอ้วนครับ ข้อตันจือลือเลยครับนี่ครับ ดำเป็นดำครับพี่น้องครับสายขุนครับสองหมื่นห้าครับต่อรองได้อีกครับพี่น้องครับ ใครสนใจครับใครสนใจก็โทรหาคุณพ่อเพิ่นได้ครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ สองหมื่นห้าครับตัวนี้ครับเป็นลูกเป็นลูกแม่นี่ครับ
เขาอยากได้แม่สาว
แยกได้ยกได้นะครับเด้อตัวนี้สองหมื่นห้าครับแม่เพิ่นสามหมื่นห้าครับพี่น้องครับ น่าสนใจครับ ได้ปีกับอีกหนึ่งเดือนครับตัวนี้ครับ ผู้ใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับถ่ายสูงร้อยยี่สิบได้ครับตัวนี้ครับ น่าสนใจครับพี่น้องครับ สองหมื่นห้าครับเพศผู้ครับ อยู่บ้านเหล่าน้อยครับ อำเภอลืออำนาจครับจังหวัดอำนาจเจริญครับ เมื่อนี้บ่าวตึงมาไกลอีกแล้วครับพี่น้องครับ คุณพ่อเพิ่นต้องการแบ่งออกครับมีงัวหลายโตครับเพิ่นเลี้ยงบ่ไหวครับ สนใจโทรมาเด้อครับเด้อ ครับเจ้าของเพิ่นอยู่ด้านนอกครับ เอาเบอร์โทรไผพี่เบอร์โทรไผ
เอาเบอร์โทรเจ้าละ
บ่บ่เอาเบอร์โทรเจ้าของงัวครับ
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
สามหนึ่งสี่ครับ
สามหนึ่งสี่
สองหกแปดแปดครับ
สองหกแปดแปด คุณพี่ยังครับ
อีกหนึ่งครับ
พี่หนึ่งนะครับเด้อโทรมาได้ครับ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ เดี๋ยวจักหน่อยบ่าวตึงจะเดินทางกลับแล้วครับพี่น้องครับใครสนใจตัวใดโทรมาได้ครับ ครับท่านผู้ชมครับโอ้หลายครับพี่น้องครับมือนี้ครับ อ่ะสวัสดีครับผม